ถ้าเป็นราดข้าวจะเสิร์ฟพร้อมไข่ด้วย ค่ะสันคอ100คอเล็กสันคอหมูนะคะ
ให้ชิมได้บอก
สันคอเล็กนะคะของคุณพี่ท่านนี้ค่ะ200 บาทคุณพี่จ่ายแล้ว
ด้วยตะยันเนี่ย
ได้ค่ะ อันนี้
สันคอ
ท่านไหนคะ น่าจะ
เอาชิมชิม
มีใครยังไม่ได้ลองชิมไหมคะ รับเป็นส่วนไหนคะสามชั้นสันคอคอหมูค่ะ
น่าอร่อยมาก
มีทั้งราดข้าวแล้วก็เอาเป็นแค่หมูล้วนใส่กล่องสับกลับบ้าน สันคอค่ะ ค่ะมันน้อยสุด200 บาทค่ะ
คิ้วยาวพอด้วย
ค่ะ ของที่สันคอค่ะคอหมูค่ะ
โอ้แต่แสบแล้วเว้ย
อร่อยที่สุดนะคะ ข้าวสันคอหนึ่งกล่องค่ะ
โอ้ไม่ได้มาเลย เสียศูนย์เลย เป็ดย่างพี่ไม้
เป็ดย่างไง
บ้านเองของพี่ไม้เลย ทองย้อยใช่ไหม ก็เป็นชิ้นอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้คืออะไรคะ
ขนมหัวผักกาด
ฮะ
ขนมหัวผักกาด
อ๋อ นึกว่าหมูสามชั้นก็เลย <laughs> น่าจะ คืออะไรอ่ะ
ขนมมงคล เป็นเส้นเนี่ยนะนั่นน่ะ
เป็นเส้นใหม่เลย
โอ้โหขอท่า อะไรเนี่ยคืออะไร
อ๋อ อันนี้คือผสมอะไรคะ
น้ำผึ้งครับ
อ๋อ
เราน้ำผึ้งแล้วก็มาดึงให้เป็นเส้นๆเนี่ยครับผม
โอ้
หลักการเดียวกับทำบะหมี่อะครับ
สุดยอดดูเส้น
ขนมนี้พันปีแล้วครับ
ดูสิเส้น อย่างกับเส้นใหม่เลยพ่อ
เอากินได้เลยใช่ไหมนะกินได้เลยเหรอ
กินได้เลยครับแต่ว่าดีที่สุดคือเอาไปแช่เย็นให้เส้นไหมมันกรอบก่อน
อ๋อ
แปลกมากนะ ของใหม่จริงๆเอาดิเอาดูเอาชุด60 บาท
เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ
เอาลอง กล่องหนึ่งครับ
ลูกค้าครับผมลูกค้าครับลูกค้าครับ
เอากล่อง60 บาทกล่องเล็ก
แปลกมากครับ
ลอง นั่นอย่างนี้เลย
ทำเป็นกระจุกกระจุกกระจุกเป็นทำเป็นก้อนเลยนะ
เออ ทำเป็นก้อนเป็นก้อน ต้องแช่เย็นใช่ไหม ใช่ แช่เย็น อ่า คืออะไรอ่ะ
สุดยอด อ้าวไปไหนละครึ่งหนึ่ง
จะหมดแล้ว
อยู่ตรงนี้อ่ะ
จะหมดแล้ว
หมูหันนะ ในหวาน คุ้นๆด้วย
ใช่ใช่ ใช่
ยำปลาดุกฟู สว่างมาก
ห
ฮะ
มูยอนี่น่ากินนะมันติดหนัง
เอาไหมอ่ะ
กินไหม กินหมูยอ
เอาลองเลยไหม
ไฟแสงสีมากเลย เขาจะใส่แบบไรน่ะไปอย่างนั้นอ่ะ
เนี่ย
เออ
ก้อนเท่าไหร่
จะใส่หลายอย่าง60บาท 60 บาท
ก้อนเท่าไหร่ ก็หลามหนองมนเลย เฮ้ย เป็นงานตรุษจีนครับวันนี้วันสุดท้ายแล้ว จัดมาหลายวันแล้ว
เอาเปียโนออกมาก่อน
ขนมไทยขนมจีนขนมทั่วไปครับ อาหารมากมาย ยาวไปถึงนู้นอันนี้ก็
ยาวมากเลยอ่ะ
ธนาคารกรุงเทพยาวไปถึงก็หลักเมือง
ให้น้องแบมมาน้องแบมเอานี้
อะไรเนี่ย ก้อนใหญ่ๆ10 บาทเอง อร่อยอันนี้อร่อยเลย เอาไหม ไม่ชอบของใหญ่
ชอบแต่ของใหญ่ๆมักแต่ละของใหญ่
ให้ดูบรรยากาศครับเป็นงาน ตรุษจีนเนาะ ตรุษจีนที่เขาจัดมา
เยาวราชโคราช
ตั้งแต่วันตรุษจีนมาถึงวันนี้วันสุดท้ายแล้วอุ้ยนี่
พูดอะ
นะ
แม่
สุดยอด
ใจอยู่เลย
ยาวไปถึงนู้นหลักคุณเจ้าโมนะ จะมอดหลักเมืองนะ
ก็ตายเอาด้วยตลาด
พิซซ่า เสียงดังฟังชัด
หมูย่างก็น่ากินนะเนี่ย
เอามาไหนเอามาไหนแซลมอนเอาไหม
ไม่เอา ไม่เอาหมูย่างจิ้มแจ่ว
ไหน เอามา
เราไม่ต้องกินข้าว
หมูย่างจิ้มแจ่วค่ะกี่ไม้ดีคะพี่
อะไรดี
มีหมูย่างไส้อ่อนย่างเลยนะคะ10บาททุกไม้เลยค่ะ
น่าอร่อยมาก
เอาหมูย่าง
กี่ไม้ดีคะ
เอาสี่ไม้
ธรรมดาปลาร้าค่ะ
ธรรมดาก็พอค่ะ
ได้ค่ะ ข้าวเหนียวทานเพิ่มไหมคะ
ไม่ค่ะ
หาก่อนได้นะคะ10 บาทเลยค่ะ หยิบผักคอยน้องได้เลยนะคะ ขอบคุณมากจ้า
เอาผักยิบเอง
เอาไปจิ้มไหมจะได้ไม่เลี่ยน
หมูย่างไส้อ่อนย่างแล้วก่อนได้นะคะ
ไปกินด้วยกันดีกว่าวะ
เอาตัว จ่ายเองด้วย
ตั้งมาตั้งมาตั้งมา มีไอ้เบิ้ง
อันนี้หมูอันนี้ปลาอันนี้ไก่อันนี้ข้าว
อันนี้ปลาเหรอ
ใช่ค่ะ
ปลาอะไร
ปลาดอลลี่
เอาปลาเนี่ย ตั้งมา
หัวใจเลย
เอาไปเบิ้งสมยัง ไข่หมึกย่างอ๋อ
เอาไหม อยากกินเนาะ
หอมใบตอง
เอาใบตองก็ signature
โอ้ขนมมันจะแซ่บจังวะฮะ ขนมหวานมันจะแซ่บจังอ๋อ
ไปที่ระยอง
ฮะไส้ทะลักทะลวงเลย ไม้12 บาท เห็นไส้นี่น้ำลายไหลครับอดไม่ได้
ไส้ทะลัก
โอ้โหนี่ในหม้อนี่กำลังละลายเลยเนี่ย
เท่าไหร่คะ
20 บาทเองโอ้ถูกถูกถูก อ๋อเขาต้องนึ่งก่อนนะไม่ใช่เขาขายอย่างไงนะเขามาโชว์แล้วก็ ใส่หม้อ เอาเติมนมอีก
ไส้ทะลัก
ไม่อ้วนให้รู้ไป
ไม่รู้ว่าจะบอก
โอ้เก่งเลย โอ้โหน่ากินมากเลย กุ้งอบวุ้นเส้น
ผักกาด
ของหมักนี่ละ
หนูจะซื้อให้หมานั่นแหละ
ไอ้แซมอ่ะ
มันก็จะปรุงอีกขี้เกียจ
เอาไหมเนี่ยหอยทอด ของหมักตัวไหน
วันนั้นสิ
นะ ใช่ไหมเจ้าเดียวกันเนี่ย เขาอะไรเขาเรียกอะไร
เลถัง
ทะเลถัง โอ้ ของแปลกๆเยอะนะ โคงแน่ๆเลย
นี่ไก่ที่เป็นเป็ดย่าง
เขาลุมอะไร
อ๋อ ซาลาเปาทอดที่เราเห็นอยู่ เดอะมอลล์น่ะ
อร่อยไหม
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคย รอค่ะ
นี่กล้องเบอร์เบอร์ไหม เบอร์ไหม
เออมันเป็นเบอร์แกเช็ดนะก็ ปู
ยังไง
ใส่แล้วอะไรผมรู้เลย
อะไรเนี่ย
คุณ
เฮ้ยสุรธรรมเพครับ
มันไม่แน่นหนามันงานยาหมุน
เอออากาศดีด้วย หมูไก่ทอด แถวนี้เป็นโซนอาหารอีสานนะ เอาไหมไส้กรอกแกชอบอ่ะชุดละ50 บาท อืม
นี่อะไรวะ
เดินเหนื่อยก็จะมีให้นั่งกินตรงนี้เลยตรงกลางเอา แต่ก็ไม่ผู้คน
ได้รู้สึกโต๊ะจะไม่ว่างหรอก
โต๊ะน้อยไม่พอกินไม่พอนั่ง เดี๋ยวไปกินที่บ้านแล้วกัน โอ้ซาลาเปาซาลาเปา ใช่หมูจุ่มพม่าไหมเนี่ย ฮะ ไม่ใช่หมูจุ่มพม่าที่เราเคยกิน อืม ไก่ย่างเป็ดย่างอะไรนะ
ย่างเขาสวนกวาง
ในตัว โอ
ตัวเท่าไหร่นะตัวเท่าไหร่
้ มา
ตัวเท่าไหร่วะ
กินบำรุงเกาหน่อยสิ ขายส่ง130โอ้โห130
นี่ถือถูกเนี่ย
130 เขาขายส่งนะวะ
เราไปกินอยู่ตรงเราไปกินอยู่ตรงนั้น ขาย190เอาไหม จะกินไม่ได้หรอก
อร่อยตรงไหน อร่อยตรงหิว อร่อยตรงไหนต้องหิวถ้าไม่หิวก็ไม่อร่อย อันนี้ล่ะ
นั่นอะไร
จอปู ไม้เท่าไหร่วะ40 บาทเองไหม เอามากัดกินได้เลยหน่อยเนี่ย เดี๋ยวนี้
เอาจอเลย
เออ อันนี้มันอะไรบ้าง อันเดียวกันหมดเลยเนี่ย
อืม
เรื่องไหม น้ำลายแตกนะ
ไส้อะไรคะ จ้อปูอย่างเดียวเลยใช่ไหม เอาไม้หนึ่งค่ะ ราดเลยไหม
ราดเลยเดี๋ยวจะกินตอนนี้แหละ
ราดเลยค่ะ ตัวล้วนค่ะ กินเลย
ไม่หรอก ไปก่อน
บอกจะกิน
ไม่สะดวกกิน ภูแลภูแล ไม่ใช่ภูมิแน่ๆเลย ข้าวดองกันยังไงวะ
ขายมาแต่ปีเดี๋ยวก็ต้องผมเลย
โอ้ดำโอ้ โอ้จงไปตองไว้แล้วกันดำแล้ว อะไรวะเนี่ย ศาลเจ้าปู่ไพศาล โอ้สวยงามมาก
มาไหว้ การดู
ไปดูไหม ไปดูไหม ฮะ สาวสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้น่าอร่อยเว้ย น่าอร่อยเว้ย ก็สุดยอดมากครับ ไม่เคยมาเดินเลยนะนี่เป็นปีแรกที่เคยมาเดิน งานตรุษจีน โอ้ของกินของอยู่มากมายเลยครับ ร้านข้าวหวานเต็มหมดของจีนของไทยของเทศของอีสานมีหมดเลย นี่ก็วันสุดท้ายแล้วครับ เจอกันใหม่ปีหน้า
มี 6 วัน 6 วัน 6 คืน
ไม่ตะแกรง